มีการแคปแชทที่คุยกันผ่านการส่งไลน์ Messenger เป็นภาพที่ถึงขนาด
สวัสดีค่ะ
ฝ่ายพระ
อ้าปากค่ะ เพราะว่าเนี่ยไปทำฟันมาเลยอ้าปากให้ดู
สวัสดีค่ะ
นี่ท่านผู้ชมดูเห็นไหม
ไม่ได้เจอกันนาน สวัสดีตอนเช้าวันที่ 21 กรกฎาคม 2568นะคะสวัสดีค่ะ
ดูละเอียด เป็นห่วงสุขภาพช่องปากของพระ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็ถามว่า
ทำไม ฟันทำไมแหว่งเห็นเหงือกล่ะคะที่ครอบฟันก็ถอดออกหรือเปล่า
ตื่นหรือยังฮ่า สวัสดีค่ะ
ฝั่งพระเนี่ยตอบว่า
เริบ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 
รากฟันผุเป็นหนอง หมอฮามิเอาฟันกรามออกแล้วรักษารากฟันครับ
สวัสดีค่ะ
บางช่วงฝ่ายหญิงก็เขียนนะคะ บอกพูดจาปากดีครับ แล้วก็ส่งสติกเกอร์ยิ้มตาหยีเนี่ยค่ะ
อยู่ริมทะเลแต่เช้า
นอกจากนี้ แชทอวยพรวันเกิดพระ
ค่ะ
5 ธันวาคม 2567 ฝ่ายหญิงทักไปอวยพรว่าสุขสันต์วันคล้ายวันเกิด 5 ธันวาคมค่ะ
ได้ยินเสียงไหมคะสวัสดีค่ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะ ขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองมั่งคั่งมั่นคง มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดเวลาค่ะ รักและคิดถึงนะคะ
ไม่ได้เจอกันนาน
รักและคิดถึง ขณะที่อย่างที่บอก ข้อที่เรื่องนี้ปูดออกมาตามเส้นทางข่าวก็คือว่า เศรษฐินีคนนี้ เริ่มจับได้ว่าฝ่ายชาย
เงินหลุด
ไปมีโลกอีกใบหนึ่ง คือไปติดสีกาคนใหม่ทำให้ไม่พอใจ และแสดงท่าทีหึงหวงอย่าออกนอกหน้า
สวัสดีตอนเช้า Good morning
กระทั่งเอาไปเล่าเรื่องให้คนอื่นฟังและชาวบ้านเริ่มรับรู้ ปรากฏว่าท่านผู้ชม
Good morning
มีข้อมูลจากเพจโลกแดง
สวัสดีค่ะ
นำภาพแชทระหว่างเศรษฐินี กับ
ฟังข่าวฟังนิทานไหมคะสวัสดีค่ะ
อดีตเจ้าวาด วัดนครสวรรค์ ชั้นราชทีเดียวชื่อสฤษดิ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
มาเปิดเผย คาดหมายว่าน่าจะเป็นฝ่ายหญิงที่ส่งถึงทิศสฤษดิ์
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าหึงหวงที่ทิศจริตหายออกจากวัดไปโดยไม่บอกไม่กล่าว
แล้วเกิดข้อสงสัย
ว่าไปหาสีกาคนอื่นค่ะ
ฝ่ายหญิง
สวัสดีค่ะ
ก็เลยเอาภาพกล้องวงจรปิดที่จับภาพรถของทิศจริตที่เพิ่งกลับถึงวัดตอนประมาณ3 ทุ่มกว่าๆ
มาโพสต์ถามว่าไปไหนมา
ถามฝ่ายชายว่าไปไหนมาแล้วก็ส่งข้อความเชิงประชดประชันประมาณ
ดูแชทเนี่ย
เนี่ยค่ะ
นี่ไง ถามไปตอนเย็นตอบมาตอน3 ทุ่มกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้หมายถึงฝ่ายหญิงนี่แหละ
บอกว่าเนี่ยก็คือเหมือนกับ
ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
ถามไปตั้งแต่เย็นแต่กว่าทางพระจะตอบเนี่ยคือ3 ทุ่ม
ฟังข่าวนิทานไหมคะ
แม้จะรีบ
มาให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ
เขาเรียกอะไรลงท้ายว่าครับ
มาให้กำลังใจขอบคุณมากค่ะ
แต่เป็นฝ่ายสีกา ถามไปตอนเย็น
Good morning Good morning Welcome to Thailand <laughs>
ตอบมา 3 ทุ่มกว่า แล้วส่งคลิป
เป็นภาพวงจรปิดอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไรตั้งแต่ตอน6 โมงกว่าของพระ แล้วก็ลงท้ายว่า
นัดไปแซบกันครับ
นี่มีความหึงหวง ขณะที่
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชม นักข่าวของเรา ไปที่วัดนครสวรรค์
ได้ยินเสียงข่าวไหมคะเปิดข่าวทีวี
อดีตเจ้าวาดวัดนครสวรรค์ หลังจากมีรายงานข่าวว่าสึก ท่ามกลางกระแสข่าวเช้าว่ามีโลกสองใบคือมีเมียสองคน
<laughs> สวัสดีค่ะ
และทุจริตข้อหาเรื่องเงินก่อสร้างพุทธอุทยาน รวมถึงเงินบริจาคของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครสวรรค์เป็นหลักร้อยล้าน รวมถึงโซเชียลเริ่มมีภาพแชร์ออกมา ปรากฏว่า
สวัสดีค่ะอุ๊ย
นักข่าวก็ไปถามบรรดาลูกศิษย์กับชาวบ้านในพื้นที่ของวัด
คือหลายคนก็ยอมรับว่าค่ะว่าดูจากภาพเนี่ยมันก็คล้ายอดีตเจ้าอาวาสจริง
ตื่นกันหรือยังไปทำงานตอนเช้าใช่ไหมคะ
แต่
ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ
ไปทำงานแต่เช้า <laughs>
แล้วเหมือนเขา
ใครไปทำงานยกมือขึ้น
ไม่รู้ นี่ยังหนุ่มอยู่
หน้าเขาก็หนุ่มอ่ะหนุ่มกว่าตอนนี้อ่ะ
เลย ข่าวที่ออกมาเนี่ยเราเชื่อไหมว่าท่านเจ้าอาวาส
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบ
เหรอ
แต่ก็ไม่คิดว่าท่านจะอย่างนี้แต่ยังไม่เชื่อนะเนี่ยใจไม่เชื่อ
เราเห็น รูปถ่ายมาที่ว่าเขาใส่วิกกับสีกา
ไม่เห็นค่ะ
แล้วไอ้ภาพอย่างนั้นเราเชื่อไหมว่าเป็นเขา
ก็ยังไม่เชื่อนะ
สวัสดีค่ะ
ก็ยังไม่เชื่อ
เอาพี่เราคิดว่าที่พี่เห็นว่าท่านเจ้าอาวาสใส่วิกพี่เชื่อไหม
ไม่ได้พบกันนานไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเนี่ยเป็นเดือน2 เดือน <laughs> เป็นเดือนเป็นเดือน
หน้าเหมือน
นี่
<laughs> เป็นเดือนเลย
ท่านผู้ชม อ่ะ ยังต้องให้ความเป็นธรรมกันต่อขณะที่อย่างที่บอกไปตอนต้น
สวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
สวัสดีทุก user ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านพระครูสุธีธรรมประดิษฐ์ที่ออกมาชี้แจงก่อนจะมีแถลงการออกมาด้วย
ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
เกี่ยวกับว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวของท่านที่สึกไป และยืนยันว่าการบริหารจัดการของการสร้างพุทธอุทยานมีความโปร่งใส
ขอบคุณ ที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุก user ค่ะ
ได้พูดกับ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้พ่อรองเจ้าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของผม ผมไม่อยากจะให้ พระพุทธศาสนาและวัดมัวหมอง ผมขอรับผิดชอบในการลาสิกขาครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ได้ สิ่งที่เกิดขึ้น ก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบตามแถลงการที่ได้พูดไป
สวัสดีค่ะ Good morning <laughs>
ก็ขอให้รู้ว่า ถ้าได้ไม่เป็นความจริง
ตื่นแล้วตื่นแล้วขอบคุณที่ติดตามใหม่นะคะ
โดยอ้างบัญชีมาร มาถวายก็จะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
ครับ
ก็หมายถึงอดีตเจ้าคณะจังหวัด
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นครสวรรค์ได้เอาบัญชี เอามาคืน เป็นที่เรียบร้อย 3 บัญชี
โอ้ขอบคุณค่ะ คุณป้อใบหม่อนให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ
มุมตำรวจ แหล่งข่าวบอกนะครับทุกผู้ชม จากสอบสวนกลางว่านี่แหละรายนี้คือที่บิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วบอกเอาไว้ว่า
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีกรณีพระชั้นผู้ใหญ่ที่มีสมณศักดิ์สูงกว่าพระที่เกี่ยวพันกับสีกาก๊อป
โอ้ โอ้บรรลุเป้าแล้วบรรลุเป้าแล้วบรรลุเป้าแล้วขอบคุณค่ะให้กุหลาบมาด้วยขอบคุณ
แต่ไม่ใช่สีกาก๊อปรายนี้ ซึ่งท่านก็ชั้นสูงกว่าจริงๆ
เพราะท่านเป็นชั้นธรรมค่ะ
คุณป้อใบหม่อนขอบคุณค่ะ โอ้บรรลุแล้วขอบคุณค่ะ
ตำรวจยังบอกเมื่อวานนี้ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่า
ให้หัวใจส้มมาด้วย
ข้อสงสัยนอกจากเรื่องสีกา
โอ้ยขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาขอบคุณค่ะ
อาจจะโยงใยไปถึงการเอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัวเพราะ ข้อมูลที่ได้รับเข้ามาเนี่ยฝ่ายชายเป็นคนออกเงินค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับฝ่ายหญิง
<coughs>
ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถอุปกรณ์เครื่องใช้ในบ้าน
โอ้ โห ขอบคุณคุณป้อใบหม่อนให้หัวใจส้มมาให้โอ้ให้อุ้มใจขอบคุณค่ะ
ประกอบกับโครงการพุทธอุทยานนครสวรรค์ดำเนินการมากว่า10 ปี
<chuckles>
ใช้เงินบริจาคหลายร้อยล้าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถูกตั้งข้อสังเกต จะเข้าไปตรวจสอบว่ารั่วไหลหรือไม่
ฟังข่าวและนิทานทั่วไปไหมคะ
ที่สำคัญที่สุด เศรษฐีนี วันนี้
ได้ยินเสียงข่าวทีวีไหมคะเปิดทีวีนะจ๊ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทรัพย์สินส่วนตัวเธอเป็นคนดังนครสวรรค์
สวัสดีค่ะ
เชื่อว่ามีสัมพันธ์ กับ
<chuckles>
พระ เบื้องต้นพบว่ามีบ้านหลังใหญ่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ถึง2
สวัสดีค่ะ
หลังด้วยกัน
Good morning
มีรถยนต์ Honda Accord Hybrid รถยนต์ Toyota Fortuner มีกระบะ Toyota Hilux Vigo สีดำ
<chuckles>
มีสร้อยคอทองคำสร้อยเพชร แล้วก็แหวนเพชรอีกห้ลายรายการ
โอ mini heart mini heart ขอบคุณค่ะ
นะคะ รวมไปถึงที่ดินในพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายอีก 1 ผืน
ให้ mini heart ด้วย
ทราบว่าปัจจุบัน
ที่ดินผืนนี้ยกให้หมอดูชื่อดังคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดลำพูน
ขอบคุณนะคะคุณพ่อใบหมอน
แต่ทั้งหมดนี้คือเบื้องต้น
ข้อมูลทรัพย์สินเบื้องต้นค่ะชุดสอบสวนกำลังตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียด
ผู้บังคับการ
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะ
ตำรวจปปป. พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์บอกพรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้ สั่งการให้ผู้กำกับการ4บกปป.นำกำลังร่วมกับปปท.รวมถึงประสานไปที่ปปช.เข้าร่วมตรวจสอบบัญชีการเงินที่พุทธอุทยานนครสวรรค์ รวมทั้งที่ทำงานเพื่อคลี่คลายเรื่องนี้ให้กระจ่างโดยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ตามกันดูเพราะฉะนั้นสรุปว่าณขณะนี้
ฟังนิทานไหมจ๊ะ
สีกากอฟเนี่ย1 หญิง
<chuckles>
13 พระ กับกรณีข้อกล่าวหาถึงเจ้า คณะจังหวัดนครสวรรค์1 พระ 2 สีกาเงินจะมากกว่านั้น มันก็กลายเป็นเรื่องซึ่งมีรายงานว่าวันนี้
<chuckles> ดีค่ะ
มหาเถรสมาคม
โอ้
จะมีการประชุมกันนะครับคุณผู้ชม
<laughs> มีหนวดด้วยมีหนวดด้วย <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ฟังจากพศ.หรือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ จะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทรัพย์สินหรือบัญชีการเงินของวัด
<coughs>
ตามที่มติมหาเถรสมาคมให้แนวทาง
<chuckles>
เรื่องกรณีการเปิดบัญชี การฝากถอน รวมถึงแนวทางการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย
คุณกิตยารักพ่อแม่นะคะ
รายงานคงเหลือของวัด
โอ้โหให้โดนัทมาแล้วก็ให้หัวใจให้ใส่หมวกด้วยขอบคุณค่ะ
และทำระบบบัญชีตามมาตรฐานของวัด ทั้งนี้ ให้เริ่มดำเนินการตามที่ประกาศมติออกมาก่อนหน้านี้ก็คือ
ตั้งแต่
<chuckles>
1 ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
ทำไมต้องรอ1 ตุลาสงสัยนะ
มีอะไรบ้าง
ค่ะนี่กรกฎาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิงหากันยา
ได้ยินเสียงข่าวทีวีไหมคะเปิดทีวีนะจ๊ะโอ
ทำไมต้องรอ1 ตุลา เห็นว่าจะเข้าวัน้เดียวใช่ไหม
วันนี้ที่จะประชุมกันเนี่ยค่ะก็คือจะเอาแนวทางเรื่องการเพิ่มความเข้มงวดการจัดการบัญชีทรัพย์สินในวัดเพิ่มบทบาทหน้าที่ของพศ.เข้าไปร่วมดำเนินการด้วยเดี๋ยวจะหารือกันในวัน
ให้ขวดน้ำหอมมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
อ้าว เอ๊ะทำไมต้องรอ1 ตุลาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณเอกราช
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
เป็นยังไงบ้าง
ไปดูเรื่องของลิเวอร์พูลครับกำลังจะได้กองหน้าคนใหม่นะครับ
ทำอะไรบ้าง
อูโกเอกิติเก้จากแฟรงก์เฟิร์ตมาแน่นะครับ ข่าวบอกว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยยอมรับข้อเสนอของลิเวอร์พูลแล้วนะครับผมยื่นซื้อรอบ2ไปประมาณ 80 กว่าล้านปอนด์แฟรงก์เฟิร์ตโอเค
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ คุณกิตยารักพ่อแม่ขอบคุณค่ะ
คาดว่าจะเซ็นกัน6 ปีนะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้เอกิติเก้จะเป็นตัวใหม่คนที่ 7 ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้
สวัสดีค่ะ Good morning คุยกันได้นะคะ ทักทายกันได้ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อวานลิเวอร์พูลลงอุ่นเครื่องด้วยนะครับอุ่นแบบสนามปิดไม่มีคนดูครับเล่นที่สนามซ้อมถล่มสโต๊กซิตี้ทีมแชมเปี้ยนชิพไป5-0
สวัสดีค่ะ
ดาร์วินนูเยสทำแฮตทริกยิง 3ลูกนะครับที่เหลือเป็นริโอเอ็นคูโมวากับเฟเดริโกเคียซ่านัดนี้ฟลอเรนเวียสลงประเดิมสนามนัดแรกให้ลิเวอร์พูลด้วยนะครับลงแค่ครึ่งแรกครึ่งเดียวนะครับ
ตื่นหรือยังตื่นหรือยัง สวัสดีค่ะ Good morning Good morning
แข่งเสร็จบินมาทัวร์เอเชียนะครับลิเวอร์พูลจะเล่น2นัดที่ฮ่องกงกับญี่ปุ่น
<laughs>
26 กรกฎาคมเจอกับเอซีมิลานที่ฮ่องกงนะครับจากนั้น 30 กรกฎาคมไปญี่ปุ่นเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก user เลยค่ะสวัสดีค่ะ
น่าสนใจนะครับว่าหงส์แดงชุดทัวร์เอเชียไม่มีชื่อเฟเดริโกเคียซ่านะครับถ้าไม่เจ็บก็อาจจะรอย้ายทีม
ตื่นหรือยัง
เมื่อคืนลงเครื่องแท้ๆนะครับแต่ไม่ได้มาเอเชีย
<laughs> อู้อู้อู้
นี่เขาขุดเจอบ่อน้ำมันในอังกฤษหรือเปล่า
เมื่อคืนฝนตกหนักเลย
มันถึงเวลาต้องซื้อผมต้องซื้อคน7คนนี่ผมมันยังไม่หยุดแค่นี้ละ
ที่บ้านใครฝนตกหนักมาก
เออนี่เคฮีนะเนี่ย
ใช่เกยนะครับแล้วก็อาจจะ คือถ้าดิอาสย้าย
แม้กระทั่งอีซักยังลุ้นกันอยู่เนี่ย
อีซักไม่มาหรอก
อ้าวเห็นบอกว่า
อืม
ซัมเมอร์นี้มา
กำลังจิตใจปั่นป่วนอยู่อ่ะ
เออเออ
ก็ปั่นป่วนอยู่แต่ว่านิวคาสเซิลไม่ขายไงใช่ไหมล่ะ ก็นี่ไงเอกิติเก้มาแล้วนี่ไง
มีข้อสงสัยว่าเขาขุดเจอบ่อน้ำมันหรือเปล่า ฐานะดีเหลือเกิน
หรือเจอทองก็ไม่รู้นะฮะ กอล์ฟเมเจอร์ดิโอเพ่นครั้งที่ 153 สกอตตี้เชฟเฟลอร์นักกอล์ฟอเมริกันมือหนึ่งโลกวัย 29 คว้าแชมป์นะครับท่านผู้ชมครับ สกอร์รวม 17 อันเดอร์พาร์ทิ้งที่ 2 แฮร์ริส อิงลิช 4 สโตรกนะครับเชฟเฟลอร์ได้แชมป์เมเจอร์ครั้งที่
สวัสดีค่ะ
4 เป็นนักกอล์ฟคนที่ 4 ที่ได้แชมป์เดอะมาสเตอร์ USPGA และดิโอเพ่นก่อนอายุ
ทักทายกันได้คุยกันได้
30 3 คนแรกก็คือแกรี่เพลเยอร์นะครับแจ็คนิคลอสและไทเกอร์วูดส์เชฟเลอร์สุดยอดนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าตอนรับแชมป์โดนลูกชายขโมยซีนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกชายของเขาคือน้องเบนเน็ตเนี่ยนะมาร่วมฉลองแชมป์กับคุณพ่อนี่ครับอายุแค่ 14 เดือนนะครับพยายามคลานมาหาป้าป๋านะครับแฟนเห็นแล้วใจละลายเลยครับหลงรัก เบบีเบนเน็ตไปตามๆกัน
ฟังข่าวไหมคะ
14 เดือนของฝรั่งแข็งแรงนะครับนี่
<laughs>
ครับ ลูกชายนะครับ
คุยกันได้ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ
แบดมินตันเจแปนโอเพ่นจบไปแล้วนะครับบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์กับน้องเฟรมสุพิศราเตียวสามพรานได้รองแชมป์คู่ผสมนะครับรอบชิงเมื่อวานนี้เราแพ้คู่มือ2ของโลกจากจีน เจียงเจิ้นตังกับเว่ยหยาซิน 21-19 16-21 และ 21-15 สู้กัน1ชั่วโมง2 นาที
นองเลย คนเป็นเมียก็มัวแต่ยืนตกตะลึงพรึงเพริดอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกัน
บาสเฟรมไม่เป็นไรครับแต่เป็นคู่จีนนี่เหนียวจริงนะครับ สัปดาห์หน้าคงจะบุกเมืองจีนนะครับอเมริกาโอเพ่นหายไปได้แค่ มือเจ็บ
กำลังจะพาไปหาหมออยู่นั้นคนเจ็บก็วิ่งหนีเข้าบ้านปิดประตูปัง
ส่วนบาสก็ชนะเลิศเมื่อวันเสาร์เหมือนกันท่านผู้ชมนะครับหลังจาก
เมียเรียกก็ไม่เปิดต้องช่วยกันพังประตูเข้าไป
มือหนึ่งโลก บาสฉลองชัยชนะถล่มภาพ
พอเข้าไปในบ้านได้ก็มองหาตัวเขาแต่ไม่เจอเขาอ่ะเขาไปหลบไปซ่อนอยู่ใต้บันได
เกม โดยไมเคิลโซต้าไม่รู้ บาสเนี่ยเขาเป็นแฟนแมน
เรียกก็ไม่ยอมออกมา
ไม่แบ่งแยกนะครับเป็นเพื่อมาลัยน้ำใจของเขาของโซต้า
เขาหวาดกลัวตัวสั่น เมียเขาต้องมุดเข้าไปฉุดแขนลากถึงได้ยอมออกมา
คนเอกราช
พูดอยู่ไม่ขาดปากว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไหนนะ
กลัว
หรือในโลกนี้จะเป็นสปอนเซอร์
แต่พอดูแผลที่ขาก็พากันแปลกใจ
สวัสดีค่ะ
หรือจุดนี้เดี๋ยวนี้ก็มีลามมาที่แขน
แผลไม่มี แผลนั้นหายไปแล้วแถมยังไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ด้วย งงกันมากเพื่อนบ้าน 3-4 คนมองหน้ากันเงียบกริบเลย แต่ตอนนั้นก็ออกจากกลัวกลัวกันแล้ว
เคยไปนับนะคุณ
มันต้องไม่ปกติแน่ๆเห็นกันอยู่ว่าขาเขาเป็นแผลเวอะวะ แต่ที่เห็นกันอยู่นั้นขาของเขาเรียบร้อยดี คิดว่าจำขาผิดข้างก็ดูกันทั้งสองขาก็ไม่เจอแผลอะไร แล้วที่แปลกอีกอย่างก็คือที่ต้นกล้วยก็ไม่มีรอยมีดฟัน
บนชุดแข่งฤดูกาลนี้
ความแปลกประหลาดแพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านข่าวนี้ทำให้คนมาดูกัน
คุณที่เคาะจอเคาะใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูแล้วก็กลับไปมีบางคนยกมือไหว้มีบางคนขอหวยเลขเด็ด
คนดู
ตกกลางคืนก็ฝันร้ายต้องมาก้มกราบปลกปลกขอโทษขอโพย
สรจากเวทีออสเตรียนบุนเดสลี
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าต้นกล้วยผี
เปิดตัวชุดแข่ง
ไอ้นองเลย
โลโก้ผู้สนับสนุน
คนเป็นเมียก็มัวแต่ยืนตกตะลึงพรึงเพริดอาปากค้างพูดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกัน
เป็นธรรมด้วยนะ
กำลังจะพาไปหาหมออยู่นั้นคนเจ็บก็วิ่งหนีเข้าบ้านปิดประตูปัง
นี่เห็นไหม
เมียเรียกก็ไม่เปิดต้องช่วยกันพังประตูเข้าไป
ครอบคลุม
พอเข้าไปในบ้านได้ก็มองหาตัวเขาแต่ไม่เจอเขาอ่ะเขาไปหลบไปซ่อนอยู่ใต้บันได เรียกก็ไม่ยอมออกมา เขาหวาดกลัวตัวสั่น
เห็นเยอะขนาด
เมียเขาต้องมุดเข้าไปฉุดแขนลากถึงได้ยอมออกมา พูดอยู่ไม่ขาดปากว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัว
อร่อยแล้วนะครับ
แต่พอดูแผลที่ขาก็พากันแปลกใจแผลไม่มี แผลนั้นหายไปแล้วแถมยังไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ด้วย งงกันมากเพื่อนบ้าน 3-4 คนมองหน้ากันเงียบกริบเลย แต่ตอนนั้นก็ออกจากกลัวกลัวกันแล้ว มันต้องไม่ปกติแน่ๆเห็นกันอยู่ว่าขาเขาเป็นแผลเวอะวะ
7 นาที
แต่ที่เห็นกันอยู่นั้นขาของเขาเรียบร้อยดี คิดว่าจำขาผิดข้างก็ดูกันทั้งสองขาก็ไม่เจอแผลอะไร แล้วที่แปลกอีกอย่างก็คือที่ต้นกล้วยก็ไม่มีรอยมีดฟัน
สวัสดีค่ะ
ความแปลกประหลาดแพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านข่าวนี้ทำให้คนมาดูกัน ดูแล้วก็กลับไปมีบางคนยกมือไหว้มีบางคนขอหวยเลขเด็ด ตกกลางคืนก็ฝันร้ายต้องมาก้มกราบปลกปลกขอโทษขอโพย ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าต้นกล้วยผี ไอ้นองเลย คนเป็นเมียก็มัวแต่ยืนตกตะลึงพรึงเพริดอาปากค้างพูดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกัน กำลังจะพาไปหาหมออยู่นั้นคนเจ็บก็วิ่งหนีเข้าบ้านปิดประตูปัง เมียเรียกก็ไม่เปิดต้องช่วยกันพังประตูเข้าไป พอเข้าไปในบ้านได้ก็มองหาตัวเขาแต่ไม่เจอเขาเขาไปหลบไปซ่อนอยู่ใต้บันได เรียกก็ไม่ยอมออกมา เขาหวาดกลัวตัวสั่น เมียเขาต้องมุดเข้าไปฉุดแขนลากถึงได้ยอมออกมา พูดอยู่ไม่ขาดปากว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัว แต่พอดูแผลที่ขาก็พากันแปลกใจแผลไม่มี แผลนั้นหายไปแล้วแถมยังไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ด้วย งงกันมากเพื่อนบ้าน 3-4 คนมองหน้ากันเงียบกริบเลย แต่ตอนนั้นก็ออกจากกลัวกลัวกันแล้ว มันต้องไม่ปกติแน่ๆเห็นกันอยู่ว่าขาเขาเป็นแผลเวอะหวะ แต่ที่เห็นกันอยู่นั้นขาของเขาเรียบร้อยดี คิดว่าจำขาผิดข้างก็ดูกันทั้งสองขาก็ไม่เจอแผลอะไร แล้วที่แปลกอีกอย่างก็คือที่ต้นกล้วยก็ไม่มีรอยมีดฟัน ความแปลกประหลาดแพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านข่าวนี้ทำให้คนมาดูกัน ดูแล้วก็กลับไปมีบางคนยกมือไหว้มีบางคนขอหวยเลขเด็ด ตกกลางคืนก็ฝันร้ายต้องมาก้มกราบปลกปลกขอโทษขอโพย ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าต้นกล้วยผี ไอ้นองเลย คนเป็นเมียก็มัวแต่ยืนตกตะลึงพรึงเพริดอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกัน กำลังจะพาไปหาหมออยู่นั้นคนเจ็บก็วิ่งหนีเข้าบ้านปิดประตูปัง เมียเรียกก็ไม่เปิดต้องช่วยกันพังประตูเข้าไป พอเข้าไปในบ้านได้ก็มองหาตัวเขาแต่ไม่เจอเขาเขาไปหลบไปซ่อนอยู่ใต้บันได เรียกก็ไม่ยอมออกมา เขาหวาดกลัวตัวสั่น เมียเขาต้องมุดเข้าไปฉุดแขนลากถึงได้ยอมออกมา พูดอยู่ไม่ขาดปากว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัว แต่พอดูแผลที่ขาก็พากันแปลกใจแผลไม่มี แผลนั้นหายไปแล้วแถมยังไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ด้วย งงกันมากเพื่อนบ้าน 3-4 คนมองหน้ากันเงียบกริบเลย แต่ตอนนั้นก็ออกจากกลัวกลัวกันแล้ว มันต้องไม่ปกติแน่ๆเห็นกันอยู่ว่าขาเขาเป็นแผลเวอะหวะ แต่ที่เห็นกันอยู่นั้นขาของเขาเรียบร้อยดี
ค่ะ พี่เองค่ะสวัสดีค่ะ
คิดว่าจำขาผิดข้างก็ดูกันทั้งสองขาก็ไม่เจอแผลอะไร แล้วที่แปลกอีกอย่างก็คือที่ต้นกล้วยก็ไม่มีรอยมีดฟัน ความแปลกประหลาดแพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านข่าวนี้ทำให้คนมาดูกัน ดูแล้วก็กลับไปมีบางคนยกมือไหว้มีบางคนขอหวยเลขเด็ด ตกกลางคืนก็ฝันร้ายต้องมาก้มกราบปลกปลกขอโทษขอโพย ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าต้นกล้วยผี ไอ้นองเลย คนเป็นเมียก็มัวแต่ยืนตกตะลึงพรึงเพริดอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกัน กำลังจะพาไปหาหมออยู่นั้นคนเจ็บก็วิ่งหนีเข้าบ้านปิดประตูปัง เมียเรียกก็ไม่เปิดต้องช่วยกันพังประตูเข้าไป พอเข้าไปในบ้านได้ก็มองหาตัวเขาแต่ไม่เจอเขาอ่ะเขาไปหลบไปซ่อนอยู่ใต้บันได
สวัสดีค่ะ
เรียกก็ไม่ยอมออกมา เขาหวาดกลัวตัวสั่น
มรสุม
เมียเขาต้องมุดเข้าไปฉุดแขนลากถึงได้ยอมออกมา
ผลกระทบ
พูดอยู่ไม่ขาดปากว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัว
จะเห็นเลยนะครับว่า
แต่พอดูแผลที่ขาก็พากันแปลกใจแผลไม่มี
ถึง 80% ของพื้นที่
แผลนั้นหายไปแล้วแถมยังไม่ทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ด้วย
กทม
งงกันมากเพื่อนบ้าน 3-4 คนมองหน้ากันเงียบกริบเลย แต่ตอนนั้นก็ออกจากกลัวกลัวกันแล้ว
ไทยเนี่ยน้อยหน่อย
มันต้องไม่ปกติแน่ๆเห็นกันอยู่ว่าขาเขาเป็นแผลเวอะวะ แต่ที่เห็นกันอยู่นั้นขาของเขาเรียบร้อยดี คิดว่าจำขาผิดข้างก็ดูกันทั้งสองขาก็ไม่เจอแผลอะไร
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
แล้วที่แปลกอีกอย่างก็คือที่ต้นกล้วยก็ไม่มีรอยมีดฟัน
กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความแปลกประหลาดแพร่กระจายไปทั่วทั้งหมู่บ้านข่าวนี้ทำให้คนมาดูกัน
แรงวิภา
ดูแล้วก็กลับไปมีบางคนยกมือไหว้มีบางคนขอหวยเลขเด็ด
เคลื่อนตัวลงสู่อ่าวไทยศูนย์กลางเคลื่อนเข้าฝั่งบริเวณเวียดนามตอนบน
ตกกลางคืนก็ฝันร้ายต้องมาก้มกราบปลก
วันที่ 21 ก็คือวันนี้เนี่ยช่วง 21 กรกฎาคมค่ะ
ขอโทษขอโพย
สวัสดีค่ะ
ขณะเดียวกัน
แล้วหลังจากนั้นถึงจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression และหย่อมความกดอากาศ
ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าต้นกล้วยผี ไอ้นองเลย
ต่ำค่ะ
จากนั้น
คนเป็นเมียก็มัวแต่ยืนตกตะลึงพรึงเพริดอาปากค้างพูดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยกัน
มีแนวโน้มเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่
ขณะที่ขณะ
กำลังจะพาไปหาหมออยู่นั้นคนเจ็บก็วิ่งหนีเข้าบ้านปิดประตูปัง
พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและ
เมียเรียกก็ไม่เปิดต้องช่วยกันพังประตูเข้าไป
และมรสุม
พอเข้าไปในบ้านได้ก็มองหาตัวเขาแต่ไม่เจอเขาอ่ะเขาไปหลบไปซ่อนอยู่ใต้บันได
ฝน ช่วงวันนี้ 21 กรกฎาคมไปจนถึง24
เรียกก็ไม่ยอมออกมา
ภาคเหนืออีสานตอนบนด้านตะวันตกของ
เขาหวาดกลัวตัวสั่น เมียเขาต้องมุดเข้าไปฉุดแขนลากถึงได้ยอมออกมา
ตะวันออก ตะวันตกจะมีฝนตกหนัก
พูดอยู่ไม่ขาดปากว่ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัว
ดูเส้นทางของ
แต่พอดู